เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคภูมิใจไทย กับผมขอนำปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม หารือผ่านท่านประธานเพื่อแจ้งไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านประธานครับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมประสบกับสภาวะขาดทุนต่อเนื่อง เนื่องจากอาหารโคนมมีราคาสูงขึ้นมาก ทำให้มีเกษตรกร หยุดเลี้ยง เลิกอาชีพนี้จำนวนมาก ตัวเลขผู้เลี้ยงโคนมลดลงมากกว่า 30% ในช่วง 2 ปี ในปีที่ผ่านมาครับทางรัฐบาลก็ได้ให้ความช่วยเหลือด้วยการปรับราคาน้ำนมดิบสูงขึ้น 1.50 บาทต่อกิโลกรัม และได้อนุมัติให้ มีการชดเชยช่วยเหลืออีก75 สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นระยะเวลา 3 เดือน แต่ท่านประธานครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมได้รับหนังสือจาก คุณตะวันตีบกลางประธานสหกรณ์โคนมเทพสถิต ได้ขอให้ติดตามเรื่องสำคัญ2เรื่องครับ เรื่องแรกครับขอให้เร่งรัดเงินชดเชย75 สตางค์ต่อกิโลกรัม วงเงิน237 ล้านบาท ผมนำเรียนท่านประธานครับว่าเรื่องนี้ได้ผ่านขั้นตอนต่างๆมานานพอสมควรครับ ซึ่ง ที่สำคัญครับที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมได้อนุมัติ ให้ใช้งบกลางปี 66 นะครับแต่วันนี้ผ่านไปเกือบ1 ปีแล้วครับเกษตรกรยังไม่ได้รับเงินชดเชยกับผมจึงขอให้กรมปศุสัตว์ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบได้เร่งดำเนินการเรื่องนี้โดยเร่งด่วน นะครับต้องตอบเกษตรกรให้ได้ครับว่าเขาจะได้เงินเมื่อไหร่ต้องชัดเจนครับ เรื่องที่2ครับเมื่อวันที่14 มีนาคมที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมหรือมิลบอร์ด ได้มีมติให้ปรับ ราคาน้ำนมดิบเพิ่มขึ้น2.25 บาทต่อกิโลกรัม แต่ผ่านไปแล้ว5 เดือนครับยังไม่มีวี่แววความคืบหน้า ล่าสุดครับท่านประธานมิลบอร์ด ก็คือท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งต่อที่ประชุมว่า เรื่องนี้ได้เตรียมเอกสารพร้อมแล้วแต่ไม่สามารถเสนอต่อคณะรัฐมนตรีได้เนื่องจากประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ของครม.ในชุดรักษาราชการ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 169 ซึ่งกับผมมีความเห็นแย้งครับ ผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่เข้าข่ายข้อห้ามตามมาตรา 169 ทั้งวงเล็บ 1 และวงเล็บ 3 กับผมจึงขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสามารถจะดำเนินการได้หรือไม่ เพื่อที่จะได้เร่งรีบในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโคนมให้เร็วที่สุดครับขอบพระคุณครับ